ขุนพลแม็กยาฮังการีคืนนี้เจอกับโปรตุเกสครับที่มากับกองทัพตัวเทพๆทั้งนั้นครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคืนนี้ครับบอกเลยครับเกมนี้งานนี้ไม่ง่ายกับทั้ง2ทีมครับโปรตุเกสครับเหนือกว่าในเรื่องเกมรุกและประสบการณ์ของนักเตะครับแต่ฮังการีทีมนี้ไม่ง่ายครับที่จะเจาะแนวรับได้พวกเขามีเกมสวนกลับที่ค่อนข้างจะอันตรายโอกาสที่โปรตุเกสครับจะเก็บ3คะแนนต้องบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์มากกว่าและมีโอกาสมากกว่าครับแต่ฮังการีถ้าเกมนี้พวกเขาครับตั้งรับดีๆครับมีลุ้นแบ่งแต้มเช่นกันครับวัดกันเลยครับคืนนี้ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปก่อนอื่นเลยครับเรา ไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับก็ต้องบอกว่าผลงานของเมื่อวานครับ3ดาวทำงานอีกแล้วครับคู่แรกเมื่อวานครับสวิตเซอร์แลนด์เจอกับสโลวีเนียคู่นี้ให้ต่อสวิตเซอร์แลนด์ที่ราคา1ลูกคู่นี้ให้เป็นตัว3ดาวด้วยครับต่อสวิตเซอร์แลนด์ครับโอ้โหใสๆจริงๆครับสิงครึ่งแรกจริงๆครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ครับถล่มไป 3-0 ครับและ 3-0 เนี่ย3ลูกเนี่ยยิงตั้งแต่ครึ่งแรกครับเหมือนนัดที่ผ่านมาเดะๆเลยครับ คู่ที่2โคโซโวเจอกับสวีเดนคู่นี้ให้ต่อสวีเดนครึ่งลูกครับสุดท้ายโคโซโวชนะไป 2-0 นะคู่นี้พลิกล็อกเล็กน้อยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าสวีเดนครองบอลเยอะกว่าก็จริงครับโอกาสยิงประตูเยอะกว่าก็จริงแต่ไม่มีประโยชน์ครับสุดท้าย ฟุตบอลครับนับที่ประตูครับโคโซโวเด็ดขาดกว่าครับทำให้คู่นี้ต่อสวีเดนครึ่งลูกเสียไปครับคู่ที่3กรีซเจอกับเดนมาร์กคู่นี้ให้รองเดนมาร์กที่ราคาปอปาสุดท้ายครับเดนมาร์กบุกไปถล่มกรีซ 3-0 ครับรองปอปาแบบนี้ก็ใสๆครับโอ้โห 3-0 กินเต็มอยู่แล้วคู่ที่4เบลารุสเจอกับสกอตแลนด์คู่นี้ให้รองเบลารุสที่ราคา1ลูกสุดท้ายเบลารุสแพ้ไป 0-2 ครับก็ต้องบอกว่า สกอตแลนด์ เหนียวแน่นกว่าเด็ดขาดกว่าครับก็ต้องยอมไปครับคู่นี้คู่ที่5สุดมันเลยครับอิสราเอลเจอกับอิตาลีคู่นี้ให้รองอิสราเอลที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับสุดท้าย อิสราเอลแพ้ไป4-5ครับก็ต้องบอกว่าเกือบจะกินเต็มแล้วครับอิสราเอลมาตามตีเสมอได้ครับช่วง นาทีบาปเลยครับ4-4ครับแต่จนแล้วจนรอดครับอิตาลีมาบาปในบาปครับคือมานาทีที่90บวกๆเลยครับคือทดเวลาบาดเจ็บ ช่วงท้ายเกมเลยครับอิตาลีมาเฉือนได้ 5-4 ครับแต่ก็ยังดีครับรองอิสราเอลลูกควบลูกครึ่งครับกินไปครึ่งหนึ่งคู่สุดท้ายโครเอเชียเจอกับมอนเตเนโกรคู่นี้ให้อยู่ ต่อโครเอเชียลูกครึ่งควบ2ครับชนะ 4-0 ครับโครเอเชียตามมาตรฐานครับก็โอ้โหสบายๆครับคู่นี้กินเต็มไปครับวันนี้ครับก็ยังอยู่ในฟุตบอลโลก ทางโซนยุโรปครับวันนี้ก็5คู่ครับอาจจะน้อยกว่าเมื่อวานครับแต่ก็ต้องบอกว่าคือคัดมาแบบที่มันมั่นใจจริงๆครับวันนี้5คู่ครับก็ลองลดคู่ดูครับอาจจะดีขึ้นครับผลงานสำหรับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้อาเซอร์ไบจานเจอกับยูเครนคู่นี้ลงเตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราเป็นการเจอกันของกลุ่มดีอาเซอร์ไบจานนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับไอซ์แลนด์ 5-0 ตอนนี้อันดับบ๊วยของกลุ่มครับอันดับ4ของกลุ่ม หนึ่งนัดที่ผ่านมาไม่มีสักคะแนนส่วนยูเครนครับนัดล่าสุดของพวกเขาแพ้ให้กับฝรั่งเศสไป 0-2 ครับตอนนี้อันดับ 3 ของกลุ่มครับหนึ่งนัดที่ผ่านมาไม่มีสักคะแนนเหมือนกันคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นยูเครนที่ถล่มอาเซอร์ไบจานไป 6-0 ราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นยูเครนต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง อาเซอร์ไบจานเจ้าบ้านครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับอันดับ 122 ของโลกก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะห่างชั้นกับยูเครนทีมเยือนพอสมควรครับอันดับ 26 ของโลกครับคืออันดับ ในตารางฟีฟ่าก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรครับอาเซอร์ไบจานช่วงหลังไม่ต้องพูดถึงครับมีแต่แพ้กับเสมอครับก็ต้องบอกว่าชื่อนี้มันบ่งบอกอยู่แล้วครับเป็นหมูน้อยของทางยุโรปอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนๆครับทั้งฟุตบอลยูโรเนชั่นลีกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแบบนี้พวกเขามักจะไปไม่ไกลครับก็ตามสภาพครับอาเซอร์ไบจานมันก็อย่างที่เห็นนะครับคือฟุตบอลของพวกเขายังไม่ค่อยพัฒนา เท่าไหร่ครับก็ต้องบอกว่า ยังต้องอีกหลายปีครับกว่าจะดูดีขึ้นมากกว่านี้ครับ ตอนนี้พวกเขาก็ต้องบอกว่า เอากันตามตรงครับใครๆก็มองว่าพวกเขาเป็นทีมจอมแจกแต้มของกลุ่มอยู่แล้วครับ ให้ปล่อยไอ้3ทีมข้างบนพวกเขาเป็นลุ้นกันนะครับคือตัวเองก็มาเอาประสบการณ์เท่านั้นเองครับวันนี้ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเครนที่แพ้ฝรั่งเศสมาก็ต้องบอกว่ายูเครนครับไอ้หน้าที่แพ้ฝรั่งเศสมาก็ต้องบอกว่าถามว่าเล่นขี้เหร่ไหมก็ต้องบอกว่าเล่นได้ดีครับแต่จังหวะสุดท้ายฝรั่งเศสวันนั้นต้องบอกว่าคมกว่ายูเครนครับ คู่นี้โคจรมาเจอกันวันนี้ ยังไงก็ต้องให้เครดิต มองไปที่ยูเครนครับทีมเยือนครับผมมองว่ายูเครนค่อนข้างจะเหนือกว่าอาเซอร์ไบจานเจ้าบ้านครับราคาเปิดมา1ลูกก็ค่อนข้างจะโอเคครับสมเหตุสมผลพอสมควรไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจน ยูเครนแบบ คือยิงลูกเดียวแล้วกินเต็มมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือต้องยิง2ลูกครับมันก็โอเคครับตามมาตรฐานของคู่นี้จริงๆครับแล้วผมก็มองว่ายูเครนก็มีสิทธิ์ที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนได้ตามเป้าเหมือนกันครับ ยูเครนเองครับก็ต้องบอกว่าเกมรับของพวกเขาก็ ต้องบอกว่าเหนียวแน่นพอสมควรครับใช้ได้ครับไอ้ที่โดน2ลูกกับฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่าเป็นความยอดเยี่ยมของเกมรุกของฝรั่งเศสครับแต่โดยรวมองค์ประกอบโดยรวมเกมรับของพวกเขาถือว่าเหนียวแน่นครับเกมรุกก็มีเกมริมเส้น ที่จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วครับแล้วก็มีเกมสวนกลับที่ใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่ายูเครนทีมเยือนค่อนข้างจะเหนือกว่ายังไงก็ต้องถือหางพวกเขาครับวันนี้ผมมองว่าพวกเขายังไงก็ถ้าไม่โดนก่อนนะผมมองว่าพวกเขาก็น่าจะสบายสบายครับน่าจะได้3คะแนนกลับบ้านของตัวเองเก็บเข้ากระเป๋าของตัวเองครับสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่ยูเครนครับที่ราคาต่อ1ลูกครับ คู่ที่ 2 ของวันนี้ฝรั่งเศสเจอกับไอซ์แลนด์คู่นี้ 1:45 ของกลุ่มดีฝรั่งเศสนัดล่าสุด พวกเขาชนะยูเครนมา2-0ตอนนี้อันดับ2ของกลุ่มครับ1นัดที่ผ่านมามี3คะแนนส่วนไอซ์แลนด์ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจานไป 5-0 ตอนนี้อันดับ1ของกลุ่มครับ1นัดที่ผ่านมามี3คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฝรั่งเศสที่บุกไปชนะไอซ์แลนด์ได้ 1-0 และราคาวันนี้เปิดมาเป็น ฝรั่งเศสเจ้าบ้านต่อที่ราคา2ลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงและโหดพอสมควรครับราคาวันนี้ครับก็เข้าใจได้ครับฝรั่งเศสเบอร์3ของโลกครับไอซ์แลนด์อันดับ74ของโลกห่างกันพอสมควรครับฝรั่งเศสครับก็ต้องบอกว่าใครๆก็มองว่าพวกเขาเป็นเต็งของกลุ่มนี้อยู่แล้วครับที่จะได้ไปแบบอัตโนมัติครับคือการได้เป็นแชมป์กลุ่มนั่นแหละครับ คือก็อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปครับทีมชาติฝรั่งเศสครับเกมรุกของพวกเขาไม่ต้องพูดถึงมันระดับโลกระดับ world class กันทั้งนั้นครับโอ้อย่างนัดที่ผ่านมาเนี่ยก็แสดงให้เห็นเลยว่าเกมครับอาจจะไม่เป็นต่ออะไรมากมายครับแต่ตัวผู้เล่นบางคนครับมีความสามารถเฉพาะตัวอย่างเงี้ยครับมันสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันพลิกรูปแบบเกมไปได้ครับก็ต้องยอมรับครับว่านักเตะฝรั่งเศส ในแดนบนครับในแดนเกมรุกเนี่ยคือโอ้โหแต่ละคนเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ครับไม่ต้องการโอกาสมากครับขอแค่เปี้ยง2เปี้ยงก็ เป็นผลเลยครับส่วนไอซ์แลนด์วันนี้ยังไงก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าพวกเขาค่อนข้างจะเป็นรองพอสมควรครับวันนี้พวกเขาครับ คือมี3แต้มอยู่ในมือมาแล้วถ้าวันนี้เก็บได้1แต้มก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ perfect พอสมควรนะครับแต่ถ้าได้3คะแนนก็ต้องบอกว่ามันเกินเป้าแล้วก็เป็นโบนัสของพวกเขาไปครับวันนี้ยังไงก็พวกเขาก็ต้องรับเหนียวแน่นไว้ก่อนครับไอซ์แลนด์นัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีก็ทำให้ขวัญกำลังใจโมเมนตัมของพวกเขาก็ดูดีครับสำหรับไอซ์แลนด์ทีมเยือนครับแต่วันนี้พวกเขาจะถามว่าเปิดหน้าแลกกับฝรั่งเศสไหมผมบอกว่าไม่มีทางครับรูปเกมวันนี้คงจะเป็นฝรั่งเศสที่ครองบอลครองเกมเยอะกว่าที่เล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับคงจะบุกตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายครับถ้าพวกเขายังไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการครับยังไงไอซ์แลนด์ต้องเจอแบบนั้นแน่นอนครับไอซ์แลนด์วันนี้ครับเป็นรองเยอะก็ ยังไงก็รับเหนียวแน่นไว้ก่อนและใช้เกมสวนกลับครับแต่ถามว่าคู่นี้ราคาต่อรองมันแพงไหมมันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแพงครับฝรั่งเศสต้องยิง3ลูกขึ้นไปมันจะ ถึงกินเต็มครับ แต่ จุด ที่ผมให้ความสนใจครับราคาที่ผมให้ความสนใจผมมองไปที่3ลูกครึ่งนะของสกอร์สูงนะเพราะฝรั่งเศสไม่ต้องพูดถึงครับการันตีอยู่แล้วครับไอ้เรื่องเกมรุกครับเวลาเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยยิงเยอะแน่นอนครับแล้วสถิติที่น่าสนใจของคู่เนี่ยครับฝรั่งเศสเจอกับไอซ์แลนด์เวลาเล่นในบ้านของฝรั่งเศสครับ มีสกอร์สูงทุกนัดเลยครับในประวัติศาสตร์ของคู่นี้ที่เจอกันนะครับมั่นใจว่าวันนี้ฝรั่งเศส2ตุง3ตุง1ตุงอย่างน้อยๆ1ตุงมีให้เห็นแน่นอนแล้วไอซ์แลนด์ก็มีเกมสวนกลับที่ดีครับแล้วกองหลังของฝรั่งเศสเองก็ไม่ใช่ว่าจะเหนียวแน่นอะไรก็ยังมีเวอร์ให้เห็นกันบ้างครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าอาจจะเป็นฝรั่งเศสครับที่จบด้วยชัยชนะแต่ผมก็มั่นใจอีกทางหนึ่งอีกมุมหนึ่งว่า สกอร์สูงมันมีให้เห็นแน่นอนครับคู่นี้ผมคาดไว้เลยประมาณนะ 3-1 4-1 3-2 ประมาณนี้ไม่น่าจะไปไกลกว่านี้ครับอาจจะไปเล่นราคาต่อรองมันค่อนข้างจะแพงครับแต่ราคาสกอร์สูงวันนี้ผมมองว่าคู่นี้เกมรุกเกมสวนกลับดีด้วยกันทั้งคู่มั่นใจว่ามันยิงกันเยอะแน่นอนครับคู่นี้จบลงเท่าไหร่ไม่รู้แต่มั่นใจว่าสกอร์สูง3ลูกครึ่งทำงานแน่นอนครับคู่นี้ไปสกอร์สูง3ลูกครึ่งครับ คู่ที่3ของวันนี้ครับเป็นคู่3ดาวของวันนี้ครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนรับชมรับฟังกันต่อครับฮังการีเจอกับโปรตุเกสคู่นี้ ตี 1:45 ตามเวลาบ้านเราของกลุ่ม F ฮังการีนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับไอร์แลนด์ 2-2 ตอนนี้พวกเขาอันดับ2ของกลุ่มครับ1นัดที่ผ่านมามี1คะแนนส่วนโปรตุเกสนัดล่าสุด บุกไปถล่มอาร์เมเนีย 5-0 ครับตอนนี้จ่าฝูงของกลุ่มครับ1นัดที่ผ่านมามี3คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโปรตุเกสที่บุกไปชนะฮังการีได้ 3-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโปรตุเกสทีมเยือนครับต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ ฮังการีครับก็ต้องบอกว่าหลังๆมาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างจะดูดีพอสมควรครับก็เหมือนเป็นประเทศที่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่พอไปดูอันดับโลกอันดับ38ของโลกโอ้ฮังการีเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่มีดาวรุ่งครับในประเทศของตัวเองที่ส่งออกไปเล่นในลีกยุโรป เยอะๆครับมากมายครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับถ้าใครเป็นแฟนบอลยุคเก่าๆจะได้เห็นครับว่านักเตะของฮังการีครับโอ้โหขายออกดีเหลือเกินครับไปเล่นลีกใหญ่ๆในทางยุโรปครับส่วนโปรตุเกส ทีมเยือนไม่ต้องพูดถึงครับเป็นทีมใหญ่อยู่แล้วครับอันดับ6ของโลกครับมีตัวดาวรุ่งดีๆเด็ดๆมี นักเตะประสบการณ์ในทีมค่อนข้างจะหลายคนนะค่อนข้างจะผสมผสานกันลงตัวครับโปรตุเกสทีมเยือนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าและดาวรุ่งครับ วันนี้เจอกันยังไงตัวผมมองว่า โปรตุเกสเป็นต่ออยู่แล้วครับไม่ใช่แค่ตัวผมก็คือนักวิเคราะห์นักวิจารณ์หลายๆคนก็มองไปที่โปรตุเกสอยู่แล้วครับนัดแรกโปรตุเกสก็แสดงให้เห็นแล้วพวกเขาไม่ได้สนใจอะไรครับจะเล่นในบ้านตัวเองหรือทีมเยือนครับพวกเขาบุกแหลกอย่างเดียวครับยิงประตู เอาแบบโอ้โหสบายใจเลยครับฮังการีเองโอเคครับช่วงหลังอาจจะดูดีแต่ถ้าไปเทียบชั้นกับโปรตุเกสผมมองว่ายังห่างชั้นกันพอสมควรไอ้เรื่องประสบการณ์ ในตัวนักเตะแล้วก็ไอ้เรื่องเจนจัดในสนามแบบนี้ผมมองว่าโปรตุเกสเหนือกว่าเยอะครับกับราคา1ลูกค่อนข้างจะผมมองนะค่อนข้างจะชิลๆค่อนข้างจะสบายๆสำหรับโปรตุเกสทีมเยือนครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับถึงแม้วันนี้ครับจะมาในการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นอุดไว้ก่อนครับเสียยากไว้ก่อนแต่ผมมองเหลี่ยมไหนมุมไหนแล้ว โปรตุเกสวันนี้ยังไงก็3คะแนนใสๆสบายๆครับเหนือกว่าเห็นๆครับผมมั่นใจเลยครับไม่งั้นถ้าไม่ให้เป็นตัว3ดาววันนี้ผมมองวันนี้โปรตุเกสชนะขาดๆชนะแบบใสๆเลยครับยังไงก็สบายๆทรงคงจะไม่ อาจจะไม่แบบบุกแบบ ทั้งเกมครับโปรตุเกสแต่ผมมองเลยว่าถ้าโปรตุเกสบุกทีเล่นเกมลูกทีผมมองว่ามีประตูให้เห็นแน่นอนครับสำหรับคู่นี้มั่นใจเหลือเกินครับตัว3ดาววันนี้ยกให้โปรตุเกสต่อที่ราคา1ลูกครับยังไงก็มาครับมั่นใจเหลือเกินครับโปรตุเกสวันนี้ 1,000,000%ครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างนอร์เวย์พบกับมอลโดวา คู่นี้ ตี 1:45 เป็นการเจอกันของกลุ่ม I นอร์เวย์ครับนัดล่าสุดของพวกเขากระชับมิตรชนะฟินแลนด์ 1-0 ในส่วนของฟุตบอลโลกนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเอสโตเนียได้1-0 ตอนนี้จ่าฝูงของกลุ่มครับ4นัดที่ผ่านมา12คะแนนเต็มส่วนมอลโดวานัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับอิสราเอลไป 0-4 ตอนนี้อันดับบ๊วยของกลุ่มครับ4นัดที่ผ่านมาไม่มีสักคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนอร์เวย์ครับที่ถล่มมอลโดวาไปครับ5-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นนอร์เวย์เจ้าบ้านต่อที่ราคา2ลูกครึ่งครบ3ราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่ราคา3ลูกครึ่งครบ4ครับก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าเห็นเห็นครับนอร์เวย์เจอกับมอลโดวาอันดับต่างกัน100กว่าอันดับนอร์เวย์นัดแรกก็ไปถล่ม มอลโดวาคาบ้านมาถึง 5-0 ครับก็ต้องบอกว่านอร์เวย์ครับมาถึงจุดนี้แล้วพวกเขามองไปที่ตำแหน่ง แชมป์ของกลุ่มเลยครับคือจะได้ไปฟุตบอลโลกโดยอัตโนมัติเพราะทีมที่ตามตูดเขามาอย่างอิสราเอลและก็อิตาลีครับคือแพ้ให้กับนอร์เวย์ ทั้งคู่เลยครับคือ เต็งๆของกลุ่มเนี่ยใครๆก็มองว่าอิตาลีครับแต่นอร์เวย์ครับเจอกับอิตาลีนั่นแหละพวกเขาทำได้ดีกว่าตอนนี้พวกเขาไม่กลัวใครแล้วครับมาถึงระดับนี้ครับเกมรุกครับระดับโลกจริงๆครับต้องบอกว่าอย่างนั้นครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับศูนย์หน้าของแมนซิตี้ครับมาร์ตินโอเดการ์ดครับ playmaker ของอาร์เซนอลครับก็ต้องบอกว่าแค่2ชื่อนี้ก็หนาวแล้วครับหนาวจริงๆครับเพราะพวกเขาโอ้โหสุดยอดจริงๆครับในการเล่นเกมรุกของพวกเขาครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนเนี่ยบอกเลยครับ4นัดที่ผ่านมาพวกเขาจัดคู่แข่งไปถึง13ประตูเฉลี่ยแล้ว1นัดพวกเขาจะมี3ประตูให้เห็น3ประตูกว่าๆให้เห็นแล้วเกมรับเพิ่งจะเสียแค่2ประตูเท่านั้นก็ต้องบอกว่า นอร์เวย์ครับหลังจากที่ไม่เคยได้ไปทัวร์นาเมนต์หรือไปเล่นรายการใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรหรือฟุตบอลโลกมาหลายปีหลายครั้งหลายสมัยแล้วเนี่ยตอนนี้ครับเป็นโอกาสดีของพวกเขาที่พวกเขาจะเฉิดฉายและจะไปสู่ฟุตบอลโลกครั้งหน้าครั้งต่อไปเนี่ยมอลโดวาวันนี้ครับไม่คณามือพวกเขาจริงๆครับมันอยู่ที่พวกเขาครับจะจริงจังแค่ไหนเท่านั้นเองครับจะยิงเยอะแค่ไหนเท่านั้นเองไอ้ถามว่า3คะแนนเนี่ยมันอยู่ที่ใครผมมองว่ายังไงก็อยู่ที่นอร์เวย์ครับแต่เงื่อนไขด้วยราคาที่เปิดมา2ลูกครึ่งครับ3ต้องยิง3ลูกเพื่อกินครึ่ง4ลูกเพื่อกินเต็ม มันอาจจะเหมือนดูยากครับแต่เจอกันนัดแรกมันเห็นเลยว่านอร์เวย์ครับ ถ้าพวกเขาครับได้บทได้เบียดได้เน้น พวกเขา ทำให้เห็นตลอดเลยครับว่าทำได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่านอร์เวย์ในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง ต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองครับพวกเขาใส่ไม่ยั้งแน่นอนครับถ้ามีลูกแรกมันต้องมีลูก2ถ้ามีลูก2เกิดขึ้นมา ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ยังไงมันก็ตามมาผลของคู่นี้ผมมองว่าจะไม่ต่างจากนัดแรกที่เจอกัน ผมมองว่าวันนี้นอร์เวย์จะถล่มแบบสบายสบายใสๆไปเลยครับสำหรับคู่นี้ต่อนอร์เวย์ที่ราคา2ลูกครึ่งครบ3ครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ 5 ของวันนี้ครับอย่ารีบหนีกันไปไหนครับคู่นี้เป็นคู่ที่แฟนบอลชาวไทยเราให้ความสนใจเหลือเกินครับเป็นการเจอกันระหว่างเซอร์เบียพบกับทีมมหาชนครับทีมชาติอังกฤษ คู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม K ครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราเซอร์เบียนัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะลัตเวีย 1-0 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 2 ของกลุ่มครับ3นัดที่ผ่านมามี 7 คะแนนส่วนอังกฤษทีมเยือนวันนี้ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอันดอร่าไป 2-0 ตอนนี้ครับจ่าฝูงครับ4นัดที่ผ่านมามี 12 คะแนนเต็มคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอังกฤษครับที่เฉือนชนะเซอร์เบียไปได้1-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอังกฤษครับต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่แข่งกันโดยตรงครับของสายนี้เลยครับที่จะแย่งลุ้นแชมป์กันนะครับคือเซอร์เบียครับตอนนี้ลงเตะน้อยกว่าอังกฤษไป1นัดคะแนนตามหลังอยู่5คะแนนครับก็ต้องบอกว่าถามว่ายังมีโอกาสถ้าวันนี้เก็บ3คะแนนจากอังกฤษได้ก็ต้องบอกว่าพวกเขา มีโอกาสที่จะได้แชมป์กลุ่มสูงครับอังกฤษวันนี้มาเยือนก็พวกเขาก็หวังว่าอย่างน้อยๆครับมีแต้มก็ยังดีครับเพื่อ เพิ่มคะแนนแล้วก็ทิ้งห่างทีมอื่นในกลุ่มไปครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับ ถึงแม้ชื่อชั้นอังกฤษจะเป็นต่อพอสมควรอันดับโลกจะห่างกันเยอะพอสมควรแต่ผมมองว่าเซอร์เบียเองก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะ3นัดที่ผ่านมาของเซอร์เบียพวกเขาไม่เสียประตูสักลูกเลยครับก็ต้องบอกว่าเกมรับของพวกเขาค่อนข้างจะ โอ้โหเหนียวแน่นพอสมควรครับอังกฤษก็ไม่ต่างกันครับอาจจะดูว่ายิงน้อยไปหน่อยครับเวลาเจอกับทีมที่อ่อนครับแต่เกมรับของพวกเขาครับในยุคของโทมัสทูเคิลก็ต้องบอกว่าเกมรับก็ยังไม่เสียประตูครับในคัดฟุตบอลโลกหนนี้ครับก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่ครับแล้ววันนี้เจอกันรูปเกมครับผมบอกเลยวันนี้ ต่างคนต่างระวังตัวครับเพราะอยากได้แต้มด้วยกันทั้งคู่ครับเซอร์เบียเองก็ถ้าเล่นในบ้านก็ไม่อยากแพ้ครับอังกฤษเองก็คืออยากชนะครับอยากได้3คะแนนแน่นอนแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็อยากได้1คะแนนกลับบ้านของตัวเองและโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่มมันก็สูงครับสำหรับคู่นี้ ใครๆก็มองว่าอังกฤษเหนือกว่าแต่ผมมองต่างออกไปครับเวลาอังกฤษยุคนี้ผมเห็นไหมครับมันยิงใครไม่ค่อยขาดคือเน้นไปเอาชัวร์เน้นเอาแบบ เล่นบอลสไตล์ตื้อชึ่งมากกว่าคือตื้อชึ่งคืออะไรก็คือแบบเล่นบอลแบบถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียครับขอแบบมีแต้มกลับบ้านไว้ก่อนอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่อยๆหาจังหวะหาโอกาสเข้าทำแบบสไตล์ของตัวเองครับไม่ ไม่ลุกไม่ดุดันอะไรขนาดนั้นครับเซอร์เบียเองก็เน้นรับอยู่แล้วครับเป็นบอลสไตล์นี้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับสำหรับบอลคู่นี้ผมมองว่าสูสีดูดีจริงๆครับและมีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันสูงมากๆครับผมมองว่าเซอร์เบียเองเล่นในบ้านของตัวเองก็มีคุณภาพและศักยภาพพอที่จะเอาคะแนนจากอังกฤษได้ครับอังกฤษยุคใหม่ของโทมัส ทูเคิลก็ต้องบอกว่าเป็นบอลเน้นผลครับไม่ได้มีสไตล์ลุกดุดันอะไรขนาดนั้นครับและผมมองว่าวันนี้เซอร์เบียเองก็ไม่กลัวครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองในบ้านของตัวเองผมมองว่าอย่างน้อยๆเซอร์เบียมี1แต้มให้เห็นแน่นอนครับคู่นี้ผมรักและชอบไปที่บอลรองครับคู่นี้ขอลองเซอร์เบียที่ราคาครึ่งควบลูกผมมองว่าพวกเขาไม่แพ้ในบ้านของตัวเองครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับบทวิเคราะห์ของแถว2 2เกมวันนี้5คู่ครับก็ต้องบอกว่า5คู่วันนี้คัดมาแบบ ผม ก็อยากจะให้เยอะคู่ครับ6คู่7คู่เหมือนปกติครับแต่วันนี้มันสุดๆจริงๆครับได้5คู่ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับ5คู่วันนี้ถ้า3ดาวทำงานตัว1ดาวมาตามนั้นผมมองว่ามีโอกาสจริงๆครับเพราะวันนี้โอ้โห มาจากใจเลยครับคือนั่งหาข้อมูลนั่งดูไฮไลท์คู่เก่าๆครับนัดเก่าๆที่ผ่านมาผมก็เห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับวันนี้ก็ให้ทั้งบอลต่อบอลรองและก็สกอร์สูงครับลองดูครับว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นตัว3ดาวและ1ดาวครับบทสรุปวันนี้ครับคู่แรกอาเซอร์ไบจานเจอกับยูเครนคู่นี้ให้ต่อยูเครน1ลูกครับคู่ที่2ฝรั่งเศสเจอกับไอซ์แลนด์คู่นี้สกอร์สูง3ลูกครึ่งครับคู่ที่3ฮังการีเจอกับโปรตุเกสคู่นี้ให้ต่อโปรตุเกสที่ราคา1ลูกคู่ที่4นอร์เวย์เจอกับมอลโดวาคู่นี้ให้ต่อนอร์เวย์ที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3คู่ที่5เซอร์เบียเจอกับอังกฤษคู่นี้ให้รองเซอร์เบียที่ราคาครึ่งควบลูกครับส่วนตัว1ดาววันนี้ครับ ตัวแรกครับต่อยูเครนตัวที่2สกอร์สูงคู่ฝรั่งเศสเจอกับไอซ์แลนด์ตัวที่3ต่อนอร์เวย์ครับ2ลูกครึ่งควบ3ส่วนตัว3ดาวตัวไฮไลท์ตัวทีเด็ดวันนี้ครับให้ต่อ โปรตุเกสที่ราคา1ลูกครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2 2เกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ